เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2565 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ดำเนินการจัดเวทีประชุมรับฟังความคิดเห็น แนวทางพัฒนาแก้ไขปัญหาชุมชน และทิศทางขับเคลื่อนเกษตรกรรมชุมชน ภายใต้โครงการจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล สภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลศรีโคตร อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมีผู้เข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็น ประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และเกษตรกร จำนวน 70 ราย โดยเกษตรกรผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ตำบลศรีโคตร อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด นำเสนอปัญหาและความต้องการ สรุปได้ดังนี้ ปัญหาด้านหนี้สิน 1. ไม่สามารถชำระหนี้ได้ 2. ต้นทุนการผลิตสูง ปัญหาด้านแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร 1. แหล่งน้ำไม่เพียงพอต่อการเกษตร 2. น้ำใต้ดินเค็มไม่สามารถทำการเกษตรได้ 3. แหล่งน้ำตื้นเขินไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ 4. ไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำในไร่นา ปัญหาด้านที่ดินทำกิน 1. ดินเปรี้ยว ดินเค็ม 2. ดินมีลักษณะเป็นดินเหนียว 3. ไม่มีที่ดินทำกิน 4. ที่ดินห่างไกลแหล่งน้ำ
ปัญหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรเป็นปัญหาสำคัญของตำบลศรีโคตรนะครับ แม้แต่ตำบลข้างเคียงก็เป็นปัญหานะครับ เพราะแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ย มีแหล่งน้ำแต่ไม่สามารถกักเก็บได้นะครับ อย่างตำบลบ้านอีโคตรเองเนี่ยนะครับ มีสายน้ำไหลผ่านสองสายสองลำน้ำ แต่ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับ
ปัญหาด้านราคาสินค้าเกษตร 1. เกษตรกรไม่สามารถกำหนดราคาผลผลิตได้ 2. ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ปัญหาด้านสวัสดิการเกษตร สิทธิเกษตรกร การไม่ได้รับความเป็นธรรม และด้านสังคม หรือคุณภาพชีวิตเกษตรกร 1. ขาดองค์ความรู้ด้านการเลี้ยงสัตว์ 2. ขาดการเข้าถึงสวัสดิการ 3. ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากพ่อค้าคนกลาง 4. ต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต 5. ต้องการองค์ความรู้ด้านการเกษตรใหม่ๆ 6. หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนไม่เพียงพอ ปัญหาด้านอื่นๆ 1. ปัญหาด้านยาเสพติด 2. ขาดไฟฟ้าเพื่อการเกษตร และไฟฟ้าเพื่อการเกษตรมีราคาสูงกว่าไฟฟ้าในครัวเรือน 3. ปัญหาด้านสุขภาพ 4. ปัญหาเรื่องการทิ้งขยะ 5. ขาดแหล่งเงินทุน 6. ปัญหาความขัดแย้งในชุมชน 7. การให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ตรงตามความต้องการของเกษตรกร ทั้งนี้ ปัญหาและความต้องการของเกษตรกร จะนำมาจัดทำโครงการในแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลศรีโคตร อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ปี 2565 ถึง 2568 ต่อไป